พ่อ
มั่นใจหลายครับเพราะมั่นใจถึงล้านเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าหนึ่งเขาฝันเห็นพระก่อน
อืม
ค่ะ
แล้วก็ฝันเห็นพระอาจารย์ผู้อยู่น้ำเพิ่นคู่มือนี่
อืม
ฝันเห็นเพิ่นนี่ถือเลขแล้วครับ
อืม
ถือเลขล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
เลขสิอยู่น้ำเลขพ่อจ้อยนี่แหละจักสิมันตัวใดแต่ว่าพ่อจ้อยนี่สิมักโตมันออกบ่เท่านั้น
อืม
มาใหม่เลยครับพ่อ
ไม่ครับ
มาแบบไหนครับพี่ว่ามาใหม่เนี่ย
เพราะว่าในความฝันพ่อจ้อยนี่แหละพ่อจ้อยสิตีไว้สามคู่เลขสามตัว
ครับ ที่ว่า
พ่อ จ้อยสิตีกันไว้เบิด
ยายไม่มาแล้ว
คนคือคนใหม่มาแต่ว่าผู้นั้นสูงขาวครับมาใหม่
โอ
มานี้มานี้มาสั่นคอยต้มปลาไว้เจ้าแล้วว่าสั่น
้ อืม
คอยต้มปลาไว้เจ้าแล้วว่าสั่น้
โอ
พี่คอยใส่ถุงยางไว้เพียว่าสั่นเราตับถุงยางขึ้น
ครับ
พี่ปลาว่าสั่นปลาค่อยใหญ่แต่ว่าหัวข่อยหักออกแล้วบ่เอาแล้วเนาะหัวมันว่าสั่น
เออ ครับ
อืมได้ปลาอีกแล้ว
ปลาตัวหนึ่งปลาค่อยใหญ่
อืม
ซ้ำแขนปุ่งเลยเราเอาใส่ถุงยางไว้ให้เราต้มสุกความ
แต่ว่าคนใหม่มา
ค่ะ
คนใหม่มา
อื
แต่ว่า
ม
พ่อจ้อยว่าเรียกถือแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ คันลักษณะนี้มันสิถือมาตรภาพผลครับ
อืม
เพราะว่าขึ้นที่แรกมันก็พระเลยเป็นพระเลย
พระ
มีแต่พระเต็มเลื่อนเป็นสองไหลผล
คือฝันเห็น
เต็มคือเลยฝันดีครับ
ฝันเห็นพระเลย
ฝันเห็นพระเลย
พระนี่ตีเป็นหยังล่ะพ่อ
รับ
8 กับ 7สละพระ
อื
8 กับ 7
ม แสดงว่าฝันดีใช่ไหมพ่อ
โอ้ยฝันดีครับฝันดี เพราะว่าพ่อจ้อยตีรัดตีคัดไปเบิดแล้วมันสิเป็นเลขห้าโตครับ
อืม อืม
สิเป็นเลขห้าคู่
อืม
ค่ะ
พ่อจ้อยนี่สิวงกลมให้คู่เดียวครับ
อ่า
พ่อจ้อยสิวงกลมให้คู่เดียวครับ
งวดนี้เน้นๆเลยนะพ่อเนาะ
เน้นๆเลยครับคันผู้ใดใจง่ายนี่อาจจะตึมครับ คันผู้ใดใจง่ายครับ
อืมอาจจะตึ้มเลยนะพ่อนะ แต่ที่รู้ๆรับสายจน วิน
ครับผมเป็นวินครับ
พ่อจ้อย
<laughs> จนวิน ก็คือว่าตอนนี้ก็คือ ปิดเครื่องไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
ครับผม
ขันเทียพ่อจ้อยนี่
เขียนตามนี้เลยเขียนตามมันที่พ่อจ้อยเขียนไว้ครับ
ไหนๆมาเดี๋ยวผมคัดลอกกันครับผม
โอ้อะ ให้โอปอคัดลอกื
อ ม
อันให้
อันนี้
ขันเทียพ่อจ้อยนี่เบิดหนีย้อนบ่ค่ะ
เบิดนี่ครับเบิดนี่กันเชื่อพ่อจ้อยครับ
อันนี้เป็น
<laughs>
รับรองว่าเบิดนี่แน่นอนครับ
วันนี้มันใจจักเปอร์เซ็นต์เนาะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับงวดนี้
มันใจเป็นล้านได้พี่น้อง คือคักแล้วเนาะพ่อ
ครับผม
ครับ
พระจักองค์พ่อฝันนะ
พระกี่องค์ครับพ่อ
บ่นับบ่ได้มันหลาย
หลายป่ะ
พระนี่เป็นหยังเป็น7เป็น 8
เป็น7 กับ 8ครับ
พ่อจ้อยเลยบ่เนี่ย
พ่อจ้อยเป็น6กับ 7ครับ
อืม
ตัวนี้เขียนไปนี่ ตัวนี้นักประมูลนี่
โอ้โหลืมเขียนในตัวนี้เลย
ใส่ไปเลย
นั่น
มาด เอานี่แหละ
คือเลขนี่ได้มาตีมาแล้ว
ตีมาแล้ววงกลมพร้อมเลย
ผมมอมเลยโอ้
6 4พร้อมเลย
อืม
อืม
ใส่มันลงไป
นี่เลขพ่อจ้อยตีมันมาค่ะเนี่ย
ครับผม
ตีคักตีรัดตีแคนแล้ว
แล้ว
สามมือแล้วครับนี่พอจ้อย
โอ้
รวบรวมนี่ปลานี่มันเป็น7กับ8มันจะเป็น78ครับ
โอ้ 78
ลงกับว่า78
ปลาอะไรพ่อ
ปลาคอครับ
อื
ปลาคอ
ปลาคอตัวหนึ่งครับ
ม ครับ
ปลาคอตัวหนึ่งแต่ว่าหักหัวออกแต่ว่าเอาใส่ถุงยางหักต้มสุกแล้วเอาหัวออกเอาแต่ตัวมาให้ ตัวนี้มันสิย่างมาเบิด
ต้มมาพร้อมติ
ต้มไม่พร้อมครับซ้ำแขนปุ่งนี่
โอ้ได้กินบ่พ่อปะนี่
เอาใส่ เอาพร้อมเอาได้กินพร้อม
โอ้ได้กินกับข้าวแล้ว
เอามาเอาไปกินได้เจ้าวะสัน
อืม
แสดงว่าเลขเข้าแล้วได้กินนะพ่อเนาะ
เขาแล้ว
ได้กินแซ่บปันนังกับข้าวแล้วเนาะ
แต่ว่าเลขงวดนี้สิเขาบนล่าง
อืม
อืม
แตกทั้งบนทั้งล่าง
สิเขาบนล่างจักสิมันล่างตัวใดบนตัวใด
พ่อจ้อยสอบตัวใดพิเศษเนี่ย
สี่ครับสี่ตัวเดียวพอจ้อยนั่นเลย
วิ่งสี่บ่
วิ่งสี่เลยนะพ่อเนาะ
สี่เลย
โอ้เด็กวิ่งพ่อจ้อยแม่นเด้
สายวิ่งเลยเนาะ
เพราะนั่นล่ะ
อ่า
เอองวดที่แล้วก็วิ่งแม่นแม่น
ถ้ามาสี่ก็แสดงว่าของพ่อนะพ่อเนาะ
เพราะว่าคนนี่มันเป็นสองคน
ถูก
ค่ะ
ผ้านี่ดีเกตกับแปด
ครับผม
ไม่ยิ่งมันเป็นสี่
อืม
นี่แหละก็พอจ้อยสิมั่นใจตัวนี้ คนสองคน
สอง ครับ
ไม่ยิ่งเป็นสี่พอจ้อยเป็นหก
246
อืม
เนี่ยป่านนี้มันก็เลยเป็นตัวนี้อีก
อืม
ครับ
ตัวนี้ก็จะออกจากพ่อจ้อยเพราะว่าเขาเอื้นพ่อจ้อย
อืม
กับคนสองคนกับสี่
ครับ
อันเจ็ดครับ
247
แค่เพี้ยขึ้นเพี้ยลงพ่อจ้อยเฮ็ดไว้เพี้ยขึ้นเพี้ยลงครับ
ครับแต่ก็อย่าลืมปลาช่อนตัวหนึ่งนะพ่อที่หักที่ไม่มีหัวนะครับ
ตีเป็นจังไดค่ะ
จะตีเป็นยังไงพ่ออย่างนั้นนะ
จัก พ่อจ้อยก็พูดจะเอ้า ป่าคือว่ามีหัวมาคอยหักหัวหลอกเรื่อยๆแล้ววะ
ครับ
อืม
ผู้เอามาให้ผู้ไม่ยิ่งเอามาให้
อ่า
ผู้ไม่ยิ่งเอามาให้ปลาตัวหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ปลาหนึ่งตัว
แต่ว่าพ่อจ้อยนี่มาสลังใจอยู่ มันสิมีหนึ่งมาบ่เท่านั้น
นั่นแหละครับปลาหนึ่งตัวเนี่ยครับ อย่าลืมนะครับไอ้ตัวนี้อย่าลืมครับผม
ตีช่วยกันนี่คือตัวงวดเนาะ
ให้
แต่จังมาย้ำโค้งสุดท้ายอีกนะคะ
พ่อแม่พี่น้องทางบ้านคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมช่วยแปลหน่อยเนาะ ครับ
ชอบกระจังตาม
ซอยแปะซอยพ่อจ้อยเนี่ยครับ
บ่มากกับพานเด้อค่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
ครับ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
เพราะว่าผ้านี่ก็เป็น 7กับ8ครับพ่อจ้อยก็เอาบ่รวบรวมใส่กันเบิดแล้ว
อืม โอ้
เพราะว่าเอามาคันผ้าผู้ใหญ่นี่ก็เป็น9ครับ
คือ ครับ
คันผ้าผู้น้อยนี่ก็เป็น7กับ8ครับ
อืม
นี่พ่อจ้อยเอามาร่วมใส่กันเบิดแล้วครับ พ่อจ้อยเอามาร่วมใส่กันเบิด เพราะว่าพ่อจ้อยตีคัดตีทั้งไว้เบิดแล้วคือบางหนึ่งหั่นแหละครับ
คัน
ครับ
สายวิ่งนี่พ่อจ้อยวิ่งซี่เลยบ่คะ
วิ่งซี่ตัวเดียวบนครับบนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมบนล้านเปอร์เซ็นต์วิ่งเลยนะคะสายวิ่ง วิ่งนี่เขาดูดูบ่หลุดเด้เนาะของพ่อจ้อยเล็กวิ่งบ่หลุด
ครับ แมนครับบ่หลุดบ่เคยหลุดครับ
ผู้ใดวิ่งเป็นเนาะ
เพราะว่าเลขพ่อจ้อยนี่เลขพ่อจ้อยนี่พ่อจ้อยมีความมั่นใจสูงงวดนี้
งวดที่แล้วก็
มันสิเป็นยังไงก็ค่อยเบิ่งกันผู้ใดก็ คันผู้ใดเคยได้เงินนำพ่อจ้อยนี่ พ่อจ้อยบอกว่าฟาดมันเลย
อืม
อืม
ฟาดมันเลยพ่อจ้อยมั่นใจอีหลีงวดนี่ วันหนึ่งพ่อจ้อยก็ฝันเห็นพระ เห็นพระที่มีแต่พระผู้เฒ่ามีแต่พระที่บวชโดนๆครับ
ครับ
ให้ว่าเนี่ยที่นี่ประมาณ2 ไร่พระเต็มเบิดครับ
สิบ่99
จักพ่อจ้อยก็บ่รู้คือกันพ่อจ้อยก็
สิเบิ้ลเบิ้ลพ่อ
คันเบิ้ลเบิ้ล88เลข
88
88บ่เกิน88ดอกผ้า
เนาะพระหลายๆ
หลายๆนี่
ถ้าเบิ้ลเบิ้ล88เนาะ
เบิ้ลเบิ้ล
ถ้าเบิ้ลนะครับ
ก็เบิ้ล
สำหรับ ท่านไหนที่ชอบเบิ้ลนะครับผม88มาเขียนนะอันนี้
ก็คือตีให้พ่อจ้อยน้ำแน่ คือพ่อจ้อยก็อยากให้ตีน้ำกันละตีน้ำกันโลด
ครับ
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ เห็นความคิดที่ผู้ใดความคิดดีๆที่ตีเลขพ่อจ้อย
ที่แม่นๆ
ที่ตี
หรือ
เนาะ
แม่นนะฮะ
ว่าเอาไปเสี่ยง เอาเลขพ่อจ้อยไปเสี่ยงคันเขาแล้วก็บอกพ่อจ้อยน้ำแน่ครับ
ค่ะ
ผู้เก่งครับผู้เก่งเสี่ยงเลขครับ คือพ่อจ้อยนี่ คือบ่อันนั้นไว้ บาดนี้พ่อจ้อยสิปล่อยแบบนั้นเลยครับปล่อยแบบนั้นเลย
098 เพิ่นว่า FC ตีให้098 880
098 ป้าตาย
ตายป่ะปะ
หนึ่งตัว
ตายนะต้มมาให้พร้อม ต้มแล้วหักหัวออกพร้อมนี่แหละ
หนึ่งตัว
เอาใส่ถุงยางเอาทั้งหัวลง ถุงยางว่ามันถุงยางหูหิวดิ ถุงยางแบบใส่ไอ้ ใส่
ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่อะไรเนาะ
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ครับ
แต่ว่ามันเงา
ครับผม
เงาเหียค่าแปรค่าศอกเหียแล้วจับนี่ ปลาตัวพ่อแขนปุ้งนี่แหละแต่ว่าหัวหักออกแล้วเด้อว่าฉันแล้วบอก แต่ว่าพอจ้อยยางขวมมานี่ขวมหมานี่ ยางขวม
มีหมาอีก
ยางขวมมาโลดแล้วว่า ภาษาหมาไต่แล้วว่า
หมาตาย
หมาสามตัว แต่ว่าเขาจับเลี้ยงนี่คือหนทางเขาจับเลี้ยงเลย
ครับผม
จับเลี้ยงตัวหนึงก็เง่ามานี่ตัวหนึงก็เง่ามานี่ตัวหนึงก็เง่ามานี่ลัดหนทางไว้ ขวมมาโลดไปสั่นแล้วบอก ขวมเมาปลามข่อยนี่ข่อยต้มไว้เจ้าแล้วเจ้าเอาไปกินเลยไปสั่น พระเจ้าก็ย่างไปจับบ่น้ำเหล้า
หมาสามตัว
มาสามตัว
ไม่สิว่า340บ่ล่ะพ่อ
จักพ่อจ้อยบ่เอาชุดมันพ่อจ้อยว่าขวมมันแล้วนะ ว่าขวมเราบอกขวมมาโลดไปสั่น มันไม่มีหยังดอกไปสั่นหมาตายแล้วระวังสิ
ครับ
เงินเราสิบังไว้เงินเราเสียจังไดก็บ่จัก
นั่นนะครับ แกจะบังไว้หรือครับ
พ่อจ้อยก็หัวจะมาเปิดเผยเนี่ย
โอ้
เลขพ่อจ้อยนี่สีคิ้ว
อันนี้มาเพิ่มใหม่คือ 58นะพ่อเนาะ
แล้วพ่อจ้อยสิเน้นตัวไหน เน้น46เนี่ยบ่
เน้น46ครับ เพราะว่าพ่อจ้อยตีคัดไปเบิดแล้วคันมันขึ้นมันลงมันก็สิกันคันมันขึ้นไปมันสิเป็น47ครับ คันมันขึ้นนี่ลีมันเป็น49ครับ49 48ครับ นั่นแหละ
คือตัวร่อง
ก็ คือพ่อ
7 48 49
ขึ้นลงไว้ให้พร้อมแล้ว
ขึ้นลงไว้พร้อมเลยคันผู้ใดบ่คันผู้ใดบ่มักอะคันผู้ใดก็อย่าเอาแต่ตัวมันหนักครับ
โอ้